และนอกจากการปฏิรูปในภาคของการเมืองแล้วนะคะ ในปี 2558 นี้นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นปีแห่งการปฏิรูปเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในหลายภาคส่วนด้วยกัน โดยเฉพาะทางด้านราคาพลังงานแล้วก็ระบบภาษี รวมทั้งมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญด้วยมูลค่ามหาศาลเลยนะคะ ติดตามได้จากรายงานมองอนาคตปี 2558 ค่ะ
ถือเป็นโชคดีของรัฐบาลคสช.ที่ราคาน้ำมันตลาดโลกดิ่งลงอย่างรวดเร็วในปีที่ผ่านมา และวงการน้ำมันคาดว่าราคาจะทรงตัวในระดับต่ำ 60-80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลต่อไปในปีนี้ เป็นโอกาสดีที่รัฐบาลจะสามารถปรับโครงสร้างราคาพลังงานได้ ตั้งแต่ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เต็มถังครับพี่ ถึงแม้รัฐบาลจะปรับโครงสร้างราคาน้ำมันด้วยการขึ้นภาษี หรือเงินกองทุนที่เก็บจากน้ำมันบางชนิด แต่ราคาน้ำมันโดยรวมก็ยังลดลงนะครับ เพราะว่าราคาในตลาดโลกนั้นลดลงมาก และก็ทำให้เสียงคัดค้านการปฏิรูปโครงสร้างราคาพลังงานที่มีก่อนหน้านี้อ่อนลงด้วยครับ
กระทรวงพลังงานยังจะเดินหน้าปรับโครงสร้างราคาก๊าซทั้ง NGV และ LPG ให้สะท้อนต้นทุนมากขึ้น แต่ก็จะไม่ทำให้ราคาแพงขึ้นเช่นกัน รวมทั้งจะไม่ต้องใช้เงินกองทุนน้ำมันอุดหนุนราคา LPG อีกด้วย ส่วนค่าไฟฟ้าจะเริ่มลดลงอย่างชัดเจนตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม 58 นี้เป็นต้นไป
ราคาพลังงานที่ลดลงนั้นคาดว่าจะทำให้ประชาชนสามารถประหยัดเงินในกระเป๋าได้ถึง 146,000 ล้านบาททีเดียวนะครับ แต่การปฏิรูปเศรษฐกิจอีกเรื่องหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ และคาดว่าอาจทำให้หลายคนต้องควักเงินในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือเรื่องของภาษี และกระทรวงคลังมีนโยบายชัดเจนว่าจะผลักดันกฎหมายหลายฉบับในปีนี้ครับ
ที่เริ่มเดินหน้าไปแล้วและอยู่ระหว่างการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.คือร่างกฎหมายภาษีมรดก ซึ่งจะจัดเก็บจากการโอนมรดกมูลค่า 50 ล้านบาทขึ้นไปในอัตรา10%และที่กำลังจะตามมาคือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งเบื้องต้นจะจัดเก็บจากที่ดินทุกประเภท แต่จะลดหย่อนให้ที่อยู่อาศัยและที่ดินเพื่อการเกษตร ส่วนอัตราจะเป็นเท่าไหร่ต้องติดตามรายละเอียดกันต่อไป ขณะเดียวกันกรมธนารักษ์จะเร่งประเมินราคาที่ดินทั่วประเทศใหม่ให้สอดรับกับภาษีที่จะจัดเก็บด้วย ส่วนภาษีมูลค่าเพิ่มที่ปัจจุบันเก็บในอัตรา7%ก่อนหน้านี้ขุนคลังนายสมหมายภาษีเคยโยนหินถามทางไว้ล่วงหน้าว่าหลังสิ้นเดือนกันยายน 58 นี้อาจจะปรับขึ้นเป็น8%รวมทั้งจะปรับภาษีสรรพสามิตเครื่องดื่มอีกหลายประเภทเช่นชาเขียวหวังดึงรายได้เข้ารัฐเพิ่มอีก 20-30% ภารกิจสำคัญเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลคสช.พยายามทำมาตั้งแต่เริ่มเข้ามาบริหารประเทศแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จคือการแก้ปัญหาลอตเตอรี่แพงครับยังต้องรอดูกันต่อไปว่าในปีแพะนี้การแก้ปัญหานี้จะได้ผลหรือไม่ แม้ว่าในปี 2558 จะยังไม่มีเส้นทางรถไฟฟ้าเปิดให้บริการเพิ่มเติมแต่ก็มีแผนเริ่มต้นประกวดราคาโครงการรถไฟฟ้าอีกถึง 7 เส้นทางวงเงินกว่า 355,900 ล้านบาทซึ่งจะทยอยเสนอต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาครับ7 เส้นทางดังกล่าวได้แก่สายสีเขียวเหนือหมอชิดสะพานใหม่คูคตสายสีชมพูแครายมีนบุรีสายสีส้มศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรงสายสีแดงบางซื่อหัวลำโพงบางซื่อพญาไทหัวหมากและรังสิตธรรมศาสตร์รวมทั้งแอร์พอร์ตลิงก์ส่วนต่อขยายพญาไทดอนเมือง แผนลงทุนด้านคมนาคมที่สำคัญของรัฐบาลนี้ยังรวมถึงโครงการรถไฟขนาดรางมาตรฐาน 1.435 เมตรหรือรถไฟความเร็วปานกลางทั้งสายเหนือสายอีสานสายตะวันออกสายใต้และสายตะวันตกตะวันออกรวมถึงการปรับปรุงรถไฟธรรมดาให้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยขึ้น
จากปัญหาในเรื่องของรถไฟตกรางรถไฟไม่สะอาดการบริการไม่ดีไม่ปลอดภัยเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนซึ่งเราตั้งไว้เป็นลักษณะของเป้าหมายว่าในปีใหม่นี้ทุกอย่างจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับประเด็นที่2ก็คือจากความล่าช้าเราก็จะสร้างเส้นทางที่เป็นรถไฟทางคู่ขนาด1 เมตรเพิ่มเติม ในส่วน ที่เริ่มในปี 58-59 นั้นก็ทั้งหมด 11 เส้นทาง
ปัจจัยสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่มีผลต่อเศรษฐกิจของไทยก็คือราคาสินค้าเกษตรครับซึ่งในปี 2557 ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีนัก ส่วนในปี 2558 ราคาสินค้าเกษตรที่สำคัญของไทยก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้น
สินค้าเกษตรเนี่ยมันจะเป็นสินค้าที่อยู่กับการบริโภคของประชาชน และการไปใช้เป็นอาหารสัตว์ มันเป็นฟู้ดนะครับเป็น fuel เป็นน้ำเป็นพวกน้ำมันเป็นพวกอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยสินค้าพวกอาหาร น่าจะพอประทังตัวได้แต่สินค้าที่น่าจะไปได้ดีคือพวกพลังงาน
ปีนี้หลายสำนักคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยจะเติบโตได้ราว4%แต่ก็เป็นการเติบโตจากฐานที่ค่อนข้างต่ำในปี 57 และยังมีปัจจัยเสี่ยงอีกหลายเรื่องรวมถึงการแข่งขันที่จะรุนแรงเมื่อประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC เริ่มมีผลในช่วงปลายปีจึงเป็นงานหนักที่ทั้งภาครัฐและเอกชนจะต้องเผชิญต่อไป